เออ
Sing, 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 sing.
โอ้ยกูคิวไป8ตัวแล้วเนี่ย แบกไม่ไหวจริงๆ จริงๆไม่ว่าเราจะเล่นเกม FC ครับ ไม่ว่าเราจะเล่นอะไรก็ตามนะทำไมต้องเจอแต่พวกที่แบบชอบยืนนิ่งวะเอ๊ะผมลืมวะผมต้องไปไหนวะ กลับเร็วๆคิวเข้าแล้ว
First blood. An ally has been defeated. You have defeated an enemy. An ally has been defeated.
อุ้ย
Enemy double kill.
Double kill คุ้มอยู่
Double kill.
เมื่อกี้จะพลิกไปเอาอิกกี้เลยอิกกี้เสือกตายก่อนไม่คุ้มเลยเปลืองจริงๆ
Dragon and Slayer have appeared. Sing, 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 sing. Dragon has been defeated. Slayer has been defeated.
คมๆไปหนึ่งตัว
You have defeated
กูแบกไม่ไหวนะเนี่ยเอาตรงๆโลจัดเลยอยากกลับบ้านแต่ว่าต้องเอาคลิปก่อน ไม่ไหววะตายกูตายแน่ๆต้องเคลียร์คลิปก่อนนะฮะ โอเคกลับบ้านละ
An ally has been defeated.
เฮ้ยตายอะไรกันขนาดนั้นวะ
กลับไปกันบ้าน
เออเมดแม่งไม่เดินเลย
Sing, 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 sing.
จะตายแล้วน่ะ เฮ้ยยิงไม่โดน โอ้โหอะไรวะเนี่ย
An ally has been defeated.
Sing, sing, sing.
He has been defeated.
ลูกเมียมันทำอะไรวะ โดนม้าไดหลังป้อมแน่นอนลูกเมีย
Enemy ultimate.
Has been defeated.
Ultimate. An enemy has been defeated.
เฮ้ยสวยอยู่สวยอยู่
Your tower has been destroyed. Your team has destroyed.
ลูเมียแม่งไม่เคยมาเดินกับเพื่อนเลยตายแล้วโดนนาคอสล้วงแล้ว
Enemy onslaught. An enemy has been defeated.
สวย สวยสวยนาคอสเอ้ยไม่ใช่นาคอสผู้ผิดมันชื่ออะไรวะซานิสมันเริ่มมีตังค์ละ
Your tower has been destroyed.
โอ้โหทำไมทีมเรามันเละขนาดนี้วะเนี่ยป้อมแตกกระจุยกระจายเลยเฮ้ยมาหลอด
Destroyed a tower.
มาหลอดมึงสู้กับม้าไหวเปล่า
An ally has been defeated. An ally has been defeated. Onslaught.
แม่นรอของสู้ไหวอยู่เป็นแค่มาหลอดคอทีมแล้ววะ ไอ้ทีมกูมันทำอะไรกันวะเนี่ย
An ally has been defeated.
กูไม่ไหวแล้วเนี่ย 5-1 แล้วทีมเละขนาดเนี้ย
Enemy double kill.
โอ้โหดูดิยับโคตรโคตรตอนอยู่ใน Valorant ให้คนอื่นแบกตอนอยู่ใน ROV ต้องมาแบกตัวเองอ๋อนะกูจะได้ซูม
An ally has been defeated. An enemy has been defeated. Enemy onslaught. An ally has been defeated.
ตายแตกแล้ว กลาง
No! God, please, no!
Your tower has been destroyed.
ถอย ลาวิลเลือดเหลือน้อยแล้ว
Bloodbath. Enemy bloodbath.
Sing, sing, sing!
โซโล่ตั้งแต่แบกนรกเฮ้ย
Shut down. An ally has been defeated.
Holy Dragon has been defeated.
Legendary.
โอ้กดไม่ทันไม่โดนตัน
Enemy double kill.
โอ้ยกูคิวไป8ตัวแล้วเนี่ย
Kill.
รวมตัว เตรียมบุก
Your tower has been destroyed.
แบกไม่ไหวจริงๆกันให้หน่อยดิถ้ากันมึงอะ
skill ultimate ยังไม่พร้อม
ป้อมจะแตกแล้วเอื้อ
Shut down.
เอื้อ
An ally has been defeated.
เฮ้ยได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ผมว่าไหวนะ1-6
Shut down.
นี่ยูเวียฆ่าได้เหรอยูเวีย1-2-6แล้วกูขอแล้วกันนะบูเนี่ยจริงๆอย่างน้อยกูก็ซูมได้รัวๆฝึกมาแล้วใน Valorant นั้นยิงแม่นแน่นอน สวย
ถอย
ตีเลยตีเลยกูแรงมากกูตีแรงมากกูบอกเลยกูตีแรงมาก
Defeated an enemy.
Slayer has been defeated.
Dark Slayer แต่ไม่เป็นไรนะไม่ใช่15 นาที ผมว่าไหวซานิดเลือดมึงน้อยเกินไปอ่ะโดนนาคอสงัดทีเดียวตายนะ อย่างน้อยไม่มาติด
โจมตี
An enemy has been defeated. An ally has been defeated. Defeated an enemy.
โดนโดนโดน
Sing sing sing.
Has destroyed a tower.
ถอย
ไม่ไหวละเลือดจะหมดแล้ว
Ultimate.
โอ้ ตึงแท้
An ally has been defeated.
ตายอีกแล้วเหรอ ลูเมียมึงตายไม่พักเลยอ่ะมึงตายขึ้น10แล้วนะ
Your tower has been destroyed. Onslaught.
Double kill.
An enemy has been defeated.
ไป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 ยิงให้ขนาดนี้แล้ว อย่ากลัวสู้ได้สู้ได้
Sing sing sing. Slayer has appeared. Prepare for the final battle.
何？お前はもう死んでいる。
เฮ้ยเชี่ยฟิกผิดโอ้
Defeated. An ally has been defeated. Ace.
นาคอสเกิดอะดิ
An ally has been defeated. Dominating.
ถอย
Shut down.
14 คิวแล้วไอ้เหี้ยแบกคนเดียวไม่ไหวฉันเองกำลังจะตาย อีลูเมียมึงโอ้โหตีบูไอ้เหี้ย รอนายดิ แบกให้สุดแล้วหยุดที่เหนื่อยฟรีพูดอย่างนี้เดี๋ยวตีปากแตกเลย เฮ้ยเหี้ยสวยละ เฮ้ย
An enemy has been defeated.
ขอเลสขอเลส
โจมตี Dark Slayer
An ally Has been defeated. An enemy has been defeated. Double kill.
อุ้ย เชี่ยก่อเกิดมีพอดี
Your team has destroyed a tower.
ของป้อมโอเคได้อยู่ โหโชคดีมากเลยก่อเกิดแม่งมาพอดีเป๊ะเลย เกมเรานำแล้วไอ้มันกล้าพูด โคตรเจ็บเลย
แต่ดูแล้วครับ
อุ้ย คราวนี้กูไปหวันแน่นอน แต่ผมช่วยไม่ได้นะผมต้องกลับก่อน
Has been defeated. Onslaught. An ally has been defeated. An ally has been defeated. Bloodbath.
ของจริง Elsu จริงสิ20คิวแล้วเนี่ย
An enemy has been defeated.
อุ้ยจะตาย
Double kill.
ตีไปเออ โคตรเหนื่อยไอ้เหี้ย ROV ไม่ใช่ safe zone ถ้าไม่ใช่ Elsu ผมว่าแพ้ไปละ ทีมผมถึงก็ต้องบอกว่าของจริงไอ้ Elsu คือกูแบกแบบยับอะกูแบกสุดชีวิตอะ
For the tribe.
13.5 คิวไป20ตัวไอ้เหี้ยเหมือนเล่นอยู่คนเดียว 40% teamfight 77.8